สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเล็ก-พาแซ่บ มื้อนี้สิพามาเสียบหมูนะครับ เสียบหมูทอดที่เพิ่นขายอยู่ตลาดนะครับผม ที่เพิ่นเอาไปทอดแล้วจะสวยงามนะครับ มื้อนี้บ่าวเล็กสิพามาเสียบ เฮาก็จะเสียบแล้วก็หั่นนะครับ เสียบไปก่อนนะครับ ค่อยหั่นเป็นชิ้น จะได้สวยงามนะครับ ถ้าเฮาหั่นก่อนมาเสียบจะบ่ค่อยสวยนะครับ บ่าวเล็กลองเบิ่งแล้วนะครับผม บ่าวเล็กลองแล้วแบบนี้สวยกว่านะครับ เฮาก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็หั่นออกนะครับ หั่นส่วนเกินออก นี่นะครับ ก็สวยงามนะครับผม สวยงามแบบนี้เลยนะครับ บางคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจะหั่นก่อนนะครับ หั่นก่อนค่อยมาเสียบ จะบ่ค่อยสวยนะครับ
ก็ได้อยู่ แต่ว่าสาวอึ้งสิเฮ็ดให้เบิ่ง สมมุติเฮาเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่ ก็บ่งาม
มันจะเสียบยากนะครับ แล้วก็บ่ค่อยงามนะครับ แบบนี้สิงามกว่า
ก็สิประมาณ
ตัวนี้เป็นน้ำหมักเฮานะครับ น้ำหมักเฮา จะมีซอส แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ มีกระเทียม
เอามาพี่น้อง ก็มาตกแต่ง สไลด์บอลให้เอาออกมาจ้ะ
แบบนี้เฮ็ดย่างขาย ปิ้งขายได้เลยนะครับ หรือว่าทอดนะครับผม ได้หมดนะครับ เฮ็ดขายได้เลยนะครับ ถ้าเสียบยากหรือว่าใหญ่เกินนะครับ เฮาก็สไลด์ตกแต่งนะครับ เฮาค่อยมาเสียบ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอเสียบเสร็จนะครับ เราจะมาหมักให้เบิ่งนะครับ พอเราเสียบแล้วนะครับ บัดนี้เราก็จะมาใส่น้ำหมักลงไปนะครับ น้ำหมักนี่ก็จะมีเครื่องปรุงรสเฮานะครับผม เครื่องปรุงรสย่างทั่วไปนะครับ ก็จะมีผงชูรส รสดี น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวนะครับ มาใส่ลงไปแล้วก็ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยให้ทั่วนะครับผม ให้เครื่องหมักทั่วนะครับ คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เครื่องหมักเข้า แล้วก็เพิ่มพริกไทยนะครับ โรยหน้าลงไปนะครับ เพิ่มพริกไทยโรยหน้า เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็กลิ่นหอมนะครับ ของพริกไทย อันนี้เป็นพริกไทยบดนะครับ สูตรนี้เฮ็ดขายได้เลยนะครับ เฮ็ดขายได้เลย ถ้าผู้ใดจะไปลองเฮ็ดขายนะครับ เราก็เฮ็ดชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยนะครับ ตามต้นทุนตามราคาที่เราจะขายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บัดนี้เราก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะครับ หมักเสร็จแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะครับ สวมถุงนะครับ นี่บ่าวเล็กก็จะไปเปลี่ยนใส่ถาดน้อยนะครับ อันนี้มาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ เปลี่ยนใส่ถาดน้อยแล้วก็จะไปสวมถุงเข้าตู้เย็นนะครับ บัดนี้ เวลาเราจะย่างเราค่อยเอาออกมานะครับ คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับผม ชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ